สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้พี่นานาจะมาทำนายดวง ชาว มิสแกรนด์นะคะมิสแกรนด์นะใครจะเป็น MissGrandThailand สองพันยี่สิบห้า นะคะจะประกาศผลในวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะคะวันนี้วันที่แม่หมอทำนายก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเวลาตีหนึ่งกว่าๆเข้าเช้าวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะจ๊ะไม่หลับไม่นอนจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำนายไม่ครบนะเอาเฉพาะตัว เต็งๆนะคะตัวเต็งนะถ้าเกิดว่าทำนายไม่ครบคนก็ตามนั้นเนาะเออนะเป็นผลการทำนายนะไม่ใช่คณะกรรมการ <laughs> นะโอเคนะคะเราทำนายกันไปสามคนแล้วนะคะมีน้องกชเบลน้องหมอแจนแล้วก็น้องโซแบมนะคะอ่ามาคนที่สี่ที่แม่หมอจะทำนายก็คือนะคะ น้องเฌอเอม มิสแกรนด์ขอนแก่นอะไรนะชื่อยาวมากชยาชนุชสรทัศน์นะ อ่ามิสแกรนด์ขอนแก่นนะคะใน วันที่ยี่สิบเก้า มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดวงชะตาเขาเป็นยังไงเขาจะได้ตำแหน่งมงใหญ่ไหมนะจะได้มงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไหมจ๊ะไหนมาดูซิ นะฮะ อ่าใครที่เชียร์มิสแกรนด์ขอนแก่นอยู่ก็รอรุ้นนะคะรอลุ้นนะจ๊ะฟังไปด้วยกัน นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะเรามาถึงดวงของ น้องเฌอเอมชยาชนุชสรทัศน์นะคะมิสแกรนด์ขอนแก่นดูว่าวันที่ยี่สิบเก้าจะได้มงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไหม มงกุฎแชมป์ ใบแรก แปดดาบจ้ะนะคะ อืมอึดอัดมากเลยนะแบบโอ้โหมันสถานการณ์คับขันเลยนะในตำแหน่งตัวตนของน้องเฌอเอมนะอ่ามาดูใบที่สองนะของน้องเฌอเอมเป็นยังไง The Sun โอ้โหถ้าอยู่ในตำแหน่งแรกจะดีมากเลยนะ The Sun นะอ่าวันนั้นแม่หมอจับนะได้ภาคอีสานนะที่แม่หมอที่มันมีคลิปว่า ตำแหน่งของแชมป์จะอยู่ภาคไหนนะมาได้ The Sun เหมือนกันนะอ่า นะ The Sun ก็คือ ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะแล้วอยู่กับน้องเฌอเอมนะตั้งแต่เปิดมาเนี่ยอยู่นี่นะอ่ามาดูใบที่สามของน้องเฌอเอม นะคะในวันที่ยี่สิบเก้าจะได้แชมป์หรือไม่ Hanged Man นะคะอ้าวเป็นอะไรนะจ๊ะ Hanged Man นี่เป็นอะไรจ๊ะสะดุดนิดนึงอ่ะ ไม่ใช่หรอกหรือไม่ก็ไม่สบาย นะ มีสะดุดนี้ไม่ใช่เดินสะดุดนะหมายถึงว่ามีเรื่องให้แบบว่าชะงักนะ อ่าใบที่สี่ของน้องเฌอเอมจ้า เด็กถือถ้วยนะเออมีเกณฑ์จะได้ถ้วยอยู่นะ อืม มีเกณฑ์จะได้ถ้วยอยู่นะเนี่ยเด็กถือถ้วยมาจ้ะ อ่าใบที่ห้า เด็กถือไม้เท้ามีโอกาสใหม่ๆนะได้รับรางวัลอะไรต่างๆมากมายเนี่ย ได้รับรางวัลพิเศษได้รับรางวัลต่างๆและมากมายแต่ยังไม่ใช่ช่วยแชมป์ใหญ่นะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อีก ห้าใบคนละสิบใบนะจ๊ะมาดูว่าอีกห้าใบน้องเฌอเอมจะได้มงใหญ่ไหม ไพ่พระนะคะไพ่พระอันนี้หมายถึงพระอันนี้อาจจะหมายถึงบอสก็ได้ นะบอสอาจจะช้อยบอสประทานมาให้นะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> นะพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะนี่เห็นไหมผู้ตัดสินใหญ่ก็คือเนี่ยแหละคนที่จะให้มงหรือไม่ให้มงอยู่ตรงนี้นะ อ่ามาดูสิ ใบที่เจ็ดเป็นยังไง หกดาบนะหันหลังจากไปอย่างเหงาเหงาไปไหนนะมีเกณฑ์ให้เดินทางไปต่างประเทศนะ ตรงกับเดอะซันด้วยนะจ๊ะ อ่าใบที่แปด นี่เห็นไหมได้ต่างได้ไปต่างประเทศได้เลื่อนขั้นจ้าได้เลื่อนขั้นเห็นไหม ได้เลื่อนขั้นหมายถึงอะไรอ่ะตอนนี้ไม่มีตำแหน่งอะไรนะก็จะได้เลื่อนขั้นก็จะได้ตำแหน่งสิแต่เดี๋ยวดูว่าได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะ อ่าใบที่ เก้าจ้า เก้าเหรียญนะมีเกณฑ์เครียด นะเครียด นะกับ อะไรบางสิ่งบางอย่างสุดท้ายใบสรุปนะจ๊ะ ใบสรุปไพ่ ใบที่สิบ เจ็ดถ้วยอืมถ้าถามว่าอันนี้มงใหญ่ไหมโดยไพ่รวมๆแล้ว ไพ่รวมๆแล้วนะ เอ่อ ถามว่ามงใหญ่ได้ไหมก็ ก็อาจจะได้นะอันนี้มงมงพระเนี่ย นะมงพระ อาจจะได้มงใหญ่ก็ได้รวมกับเดอะเดอะซันนะแต่ฝ่าจะได้นี่ก็แบบ ยังไงอ่ะ อุปสรรคเยอะมากนะคู่แข่งเยอะคู่แข่งเยอะอุปสรรคเยอะมากนะคะ โอ้โหทุกคน นะคะ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วเฌอเอม มีเกณฑ์ได้มงนะนี่ นะฮะต่อให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปแค่ไหนนะ อืมสุดท้ายแล้วนะเฌอเอมมีเกณฑ์ได้มงค่ะทุกคนนะแต่ยากลำบากมากเลยนะจะบอกให้นะยากลำบากมากกว่าจะฝ่าด่านไม่ได้เนี่ยสุดยอดนะด่านหินมากเลยนะคะเออมีเกณฑ์ได้มงใหญ่นะอันเนี้ยถ้าแม่หมอเปิดของคนอื่นแล้วไพ่สวยกว่านี้เฌอเอมจะตกเป็นรองทันทีแต่ตอนนี้เฌอเอมได้ The Sun นะ ได้ The Sun อ่า ได้ถ้วย ได้โอกาส ได้บอสช้อย นะ ได้มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะได้ไปต่างประเทศ และ ราชินีถ้วย ถามว่า ไพ่อย่างไพ่สวยๆแบบนี้เพียงพอกับการที่ เอ่อจะได้มงใหญ่นะ นะคะมงกุฎ นะแล้วสอดคล้องกับที่แม่หมอดูไว้นะในคลิปก่อนด้วยว่ามงใหญ่อยู่ภาคอีสาน นะน้องเฌอเอมอยู่ขอนแก่นนะมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ นะส่วนไพ่ที่ไม่ดี ก็มีนะเพราะนั้นมัน แต่ไพ่ดีก็มีน้ำหนัก มากกว่านะไพ่ดีมีน้ำหนักมากกว่านะคะไพ่ไม่ดีมีอยู่สี่ใบ นะคะไพ่ไม่ดีก็อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกและสุขภาพนะคะวันนั้นนะจ๊ะเนี่ย นะสุขภาพนะของน้องเฌอเอมนะระวังปัญหาสายตานะแล้วก็ระวังล้มด้วย อาจจะไม่ล้มตอนเดินหรอกอาจจะแบบว่ามีมีปัญหาช่วงขานิดนึงอ่ะหรือป่วยอ่ะนะ นะคะแล้วก็เครียด นะป่วยและก็เครียดนะจ๊ะนะอันนี้คือไพ่ที่ลักษณะที่ไม่ค่อยดีนะประมาณนี้อ่าโอเคแต่ยังให้น้ำหนักของ The Sun คือไพ่อันดับหนึ่งในสำรับ และราชินีถ้วยไพ่ถ้วยที่ มีทั้งอ่ามีทั้งมงกุฎมีทั้งถ้วยนะอ่าถ้วยเกียรติยศนะจ๊ะนะ ยังให้น้ำหนักที่ตรงนี้อยู่นะอ่าและน้องเฌอเอมมีสิทธิ์เป็นบอสช้อยนะคะอ่าขอให้โชคดีนะคะใครที่ ใครที่เชียร์ขอนแก่น นะใครที่เชียร์ขอนแก่นเชียร์ภาคอีสานนะคะก็และเชียร์น้องเฌอเอมนะคะรอรุ้นวันที่ยี่สิบเก้าแม่หมอก็ไม่ได้ไปเป็นกรรมการหรอกแม่หมอก็ทำนายตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ นะส่วนถ้าใครบอกว่าแม่นหรือว่ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมกดติดตามไว้นะจ๊ะแล้วก็ เอ่ออะไรนะเป็นกำลังใจให้กันถ้าเกิดใครที่เข้ามาแล้วชอบในชื่นชอบในคลิปแม่หมอนะอยากจะกลับมาส่งของขวัญหรือส่ง Super Thanks นะในทั้งสองช่องทางก็ยินดีนะสามช่องทางเลยดาวเดิลนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ